สวัสดีครับมาพ้อกับบ่าวมลอีกเช่นเคยพี่น้องมาวันนี้มากินส้มตำกันพี่น้อง มานี่ บักหอยเชอรี่พี่น้องอืมบักหอยเชอรี่ อืม ปูปู ปู อืม ปูพี่น้องปู อืมมาครับผมอุ้ยอุ้ย <laughs> ยังอะไรเนี่ย อืม บ้า อืม ใจหนีไปแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อืม ใจหนีไปแล้ว อืม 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 โอ้ อือ หอยเชอรี่พี่น้อง อืม ใจหนีไหม มาเด้อมาเด้อ แซ่บเลย อืม บึ้งปูปู อืม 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 แซ่บ อืม อืม ตายไปแล้วพี่น้อง อืม อืมแซ่บ อืม นี่ปาก อืม อืม มาพี่น้องมา เบิ่ง อืม